พูดนานเจ็บคออยู่แล้ว นะครับการจัดฮวงจุ้ยจะต้องดูดวงเป็นป้อหยี่ซี่เถียวแบบนี้ นะครับเนี่ยขนาดตั้งชื่อจะต้องเป็นป้อหยี่ซี่เถียวแล้วมาหาธาตุสำคัญ แล้วค่อยมาดูว่ามีธาตุอะไรบ้างในชื่อเหล่านั้น แล้วออกชื่อให้ครอบครัวเขาไปเลือกนะครับ1คนจีนต้องมีแซ่2ตัวอักษรตัวที่2จะเป็นป่วยสูหรือ ในที่นี้หมายถึงชั้นตระกูล รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นอะไรเนี่ยเขาจะมีป่วยสูบางตระกูลมีถึง50รุ่น40รุ่นแล้วแต่สมาคม แต่ตัวชื่อที่เป็นเอ่งซิงที่ใช้ตลอดอยู่ไม่เปลี่ยนชื่อตายไม่เปลี่ยนแซ่เนี่ยคนจีนจะใช้แบบนี้ ใช้จากท่าสำคัญซึ่งชื่อผม ก็ต้องคำนวณป้อยหยี่ซี่เถียวในการตั้งเหมือนกันนะครับถ้าคนรู้จะตั้งแบบนี้ไม่ใช่ นึกอยากตั้งชื่อก็เป๋าเก๊กนะครับไม่ใช่จากตั้งชื่อก็กิมฮวยไม่ได้นะครับ มันจะเอาเล่นๆไม่ได้ถ้าจะเอาจริงๆมันต้องลึกนะครับ อ่ะ ผมก็เลยไปส่องโอเควิชาบ้านแปดทิศเมื่อกี้ตอบไปแล้วไม่ได้ผลทาบ้านแปดสีไม่ได้ผล ท่านขาดป้อหยี่ซี่เถียวไม่ได้เหมือนอย่างคุณวรชิตเนี่ยอันนี้ถูกนะครับอันนี้ถูกเลย โอเค เสร็จแล้วก็ไปเห็นอีก สำนักหนึ่งอีกเพจหนึ่งก็แล้วกันมันเด้งเข้ามาบ่อยเพราะว่า ทุกคนมี Facebook อ่ะเนาะมันก็จะได้เห็นแล้วก็ไปดู เฮ้ยให้แขวนกระดิ่ง เฮ้ยแล้วเอาหลักการอะไรคำนวณหลักการถูกไหมโอเค ใช้วิชาป่วยแชร์ การใช้วิชาป่วยแชร์ในปีนั้นๆถูกนะครับแต่ว่าท่านเจ้าบ้านจะได้ฮวงจุ้ยที่ดีแค่ปีเดียว ท่านฮวงจุ้ยจะได้ท่านเจ้าบ้านจะได้ฮวงจุ้ยที่ดีแค่ปีเดียว ผมก็นึกในใจอ๋อมิน่าล่ะ อ๋อมิน่าล่ะ หลายคนจะคิดว่าจัดฮวงจุ้ยแล้วอยู่ได้ปีเดียว มิน่าล่ะผมจัดให้ที23ปี ผมบอกราคาไปท่านบอกว่าโอ้โหแพง เพราะท่านไม่รู้ไงท่านต้องกดเครื่องคิดเลขดู23ปีตกปีกี่บาทถ้าธุรกิจท่านทำงานได้3ปี เดือนหนึ่งสมมุติจัดโฮมออฟฟิศหรือจัดอะไรก็แล้วแต่ อย่างเนี้ยผมไปจัดบ้านให้ลูกค้าท่านหนึ่งท่านก็ไลฟ์สด ขายอยู่ในบ้าน จัดได้8เดือนท่านซื้อโฮมออฟฟิศนะพนักงานเพิ่มอีก8คนแอดมินนะครับ ตัวนี้ท่านต้องคำนวณเลยว่าค่าใช้จ่าย ต่อ20ปีเนี่ยมันตอบแทนให้ท่านไหมว่า ท่านคิดแบบนี้ก่อนว่าธุรกิจท่านเสถียร กับถ้าไปเจอฮวงจุ้ยที่มันโป๊ะเชะแล้วมันยอดมันพีกอะนะครับมันบวกเป็นแท่งเขียวมายาวๆเลยนะครับอันนี้สเกลท่านโตได้ นะครับสเกลท่านโตได้มันก็เลยต้องมองในมุมนี้นะครับ หลายคนจะชอบใช้วิชาป่วยแชร์ไปจัดบ้านให้คน จัดแล้วเขาอยู่แค่ปีเดียวเขาก็ตก อันเนี้ยให้ท่านลองนึกดูที่ได้เห็นคลิปผมลองนึกดูว่า เป็นไหมจัดฮวงจุ้ยแล้วปีเดียวมันร่วงไหม หรือมันร่วงเพราะอะไร จัดมาปีหนึ่งอยู่ดีๆท่านอยากต่อเติมบ้านท่านคิดว่าฮวงจุ้ยอยู่ยงคงกระพันไหมซึ่งไม่นะครับผมบอกทุกคนเลยว่าไอ้เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นมังกรมีวันหมดอายุ ไม่อย่างนั้นซินแสมหาซินแส อายุเป็นอมตะนะครับมีตำราเล่มหนึ่งเขียนหน้าปกเลย <laughs> จูกักบูโฮของเบ้งซอยซือ ของเบ้งซอยซือยังตายเลยครับผม ของเบ้งซอยซือยัง เดสมอลเล่เลยแล้วภาษาอะไรกับพลังงานที่มันแปรเปลี่ยน ตามปีเดือนวันเวลาตลอดเวลาถูกไหมครับอย่างน้อยๆการจัดฮวงจุ้ยเนี่ย จะต้องเสถียรอย่างน้อยๆ3 ถึง 20 ปี อย่างตอนนี้ไปทำงานให้ใครจะบอกว่า จัดครั้งนี้นะ